ลัคนาราศีมีนสามเดือนนี้เงินเข้าเยอะ ขยันสู้ได้แน่นอนของครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านเลยนะครับ ก็ขอต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยคลิปวางแผนด้านการเงินครับ เพราะต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ถ้าเรารู้ว่าดาวการเงินวันไหนเวลาไหนเนี่ยอยู่ในมุมที่ดีเนี่ยก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วครับ แล้วบวกกับเราขยันสู้ลุยลงมือทำเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนนะครับ เพราะอาจารย์มีเคสก็คืออยากจะได้เงินไปขอเงินไปดิวเรื่องการเงินแต่ไม่ได้ดูวันเวลาปรากฏไม่ได้ แต่หลังจากนั้นมันฟังช่องอาจารย์เกตทีวาแล้วไปไปใหม่ไปในช่วงเวลาที่ดีปรากฏว่าได้ไงนี่แหละเลยจึงทำคลิปนี้ให้นะครับ เพราะนั้นท่านไปดูเลยนะครับว่าช่วงเวลาดีๆคือตอนไหนนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับว่าช่วงเวลานี้ทำไมเป็นดาวอังคารรู้ไหมครับเลขสามดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวภพกระดุมพระการเงินของชาวมีนเพราะนั้นอาจารย์เลยต้องดูดาวอังคารและดาวอังคารตอนนี้โคจรพักวิปริตพักองศาถึงวันที่ยี่สิบห้ามกราคมนะครับแล้วอยู่ในภพปุตตะด้วยนั่นก็หมายความว่าจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นต้องเซฟต้องระมัดระวังเพราะพักก็คือเงินหยุดพักยึกยึกยักยักไม่ค่อยได้อ่าแต่ถามว่าทุกอย่างมีสองด้านเสมอครับถ้าอยากได้ต้องทำเช่นไรครับแน่นอนครับดาวพักองศามักจะได้กับของเก่าๆลูกค้าเก่าๆลูกหนี้เก่าๆสินค้าเก่าๆอะครับลองไปขายใหม่ไปคุยกันใหม่มีสิทธิ์จะซื้อจะได้มาบ้างแต่ก็ต้องบอกว่ามีสิทธิ์จะได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า ดาวการเงินได้ตำแหน่งเป็นนิดก็มาทีละนิดทีละนิด คือตอนนี้ต้องอาศัย สามัคคีเอาทีละนิดทีละนิดมารวมกันนะครับถึงจะได้เยอะไงนะครับตรงนี้ก็ต้องฝากไว้นะว่าเออช่วงนี้อดทนหน่อยเพราะว่า ตอนที่เรามาฟังคลิปเนี่ยโอ้โหมันก็เรียกว่าวันที่สิบอะไรแล้วเหลืออีกแค่สิบกว่าวันเองเดี๋ยวก็ก็จะย้ายออกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อดทนรอได้เลยนะจะยิ่งดีมากนะครับ อ่าทีนี้ครับพอหลังวันที่ยี่สิบห้ามกราไปแล้วครับ อันนี้จะอยู่สองเดือนเลยนะครับก็คือถึงหนึ่งเมษายนกุมภาพันธ์ทั้งเดือนมีนาคมทั้งเดือนเนี่ย อ่าอย่างเงี้ย ได้แต่ก็มีพักองศาอยู่เหมือนกันนะแต่พักอยู่ในภพพันธุครับ พันธุเนี่ย เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์นะที่กล่าวไว้ว่าอัมพุคือภูมิโมเนี่ยภูมิโมคือดาวอังคารเนี่ยชีโวโสโรและโสราพันธุและปุตตาและสุภาวะสำคัญได้อัมพุอุดมเกณฑ์ครับ แล้วก็ยังได้องค์เกณฑ์แบบไม่บังคับดาวอีกโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าช่วงนี้จะดูคึกคักกว่าเงินทองไหลมาเทมาได้มากกว่านะครับอยู่ในภพพันธุอ่ะบางคนทำเกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์เป็นเซลล์ขายบ้านขายรถเนี่ยอันนี้ก็จะดีมากนะครับหรือใครไม่ได้ทำก็ลองคุยกับที่บ้านติดต่อพูดคุย อ่ามีสิทธิ์จะเป็นที่มาของการได้เงินหรือคำว่าเงินอยู่ในภพพันธุแปลว่าเงินอยู่รอบๆตัวเรารอบๆบ้านเรานี่แหละอ่าเพราะฉะนั้นถ้าบางคนจะวางแผนในเรื่องของการขายการตลาด boost post ยิง ad โฆษณามันมีเรื่อง area ใช่ไหมครับตรงเนี้ยไม่ต้องไปไม่ต้องไปยิงไกล อ่ายิงใกล้ๆบ้านเราเนี่ยรัศมีภายใน อำเภอเราตำบลเราจังหวัดเราก็พอเพราะบางทีถ้าดาวไปไกลเช่นอยู่ในภพสุภะเนี่ยต้องไปยิงนู่นเลยต่างจังหวัดอะไรเงี้ยต่างประเทศเราถึงจะได้ไงเห็นไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะปรับ match ให้ตรงกับ ดวงกับแต่ละคนได้เลยนะเป็น individual เนี่ยเพราะนั้นถ้าอยากได้จริงๆจังๆนะ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับแล้วก็จองมาแล้วเดี๋ยวจะดูให้ว่าเออต้องปรับยังไงในเรื่องการเงินให้เหมาะกับเรานะครับก็ต้องดูของเดิมตอนเกิดด้วยนะแล้วถ้าตอนเกิดดีเนี่ยถึงจะจรพักองศาเนี่ย อันนี้มีเคสเลยนะเพิ่งดูไปในอยู่ออสเตรเลียอ่าถ้าได้ฟังอยู่ก็รับรู้ไปเลยนะครับว่าผมก็แชร์ให้ท่านเลยว่า ดาวการเงินเดิมเป็นเกษตราธิบดีและเทวีโชคครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากแต่ในขณะที่บางคนชาวมีนครับโอ้โหช่วงนี้กรอบช่วงนี้ไม่มีตังค์ไม่มีโอ้โหจะกินแล้วเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาเนี่ยผมก็จะรออ่านเลยไม่เห็นได้เลยไม่มีเลยตอนนี้ไม่มีเงินแล้วเหลือติดตัวอยู่ร้อยสองร้อยเนี่ยก็จะมีแบบเนี้ยเพราะนั้นก็รู้ไว้เลยว่าดาวอังคารเดิมของท่านแหละ มีปัญหาเป็นอริมรณะวินาศกาลีแต่ของลูกดวงผมอะเขาเป็นเทวีโชคก็เลยไม่ไม่ได้รับผลกระทบมากแต่กำลังจะบอกว่าเนี่ยถ้าหลังยี่สิบห้ามกราถึงหนึ่งเมษาเนี่ยเอ้ยมันก็ขยับขึ้นดีขึ้นได้อุดมเกณฑ์แปลว่าขยันมุ่งมั่นลุยทำไป เดี๋ยวก็จะมาเดี๋ยวก็จะได้นะครับตรงนี้นะก็ฝากเป็นกำลังใจหน่อยสู้หน่อยนะเออเพราะอังคารยังก็ต้องสู้ครับไม่สู้ไม่ได้เงินครับบอกเลยนะนะไม่เหมือนดาวอื่นถ้าเป็นดาวพุธบางทีพูดแล้วก็ได้ตังค์แต่เนี้ยพูดแล้วก็ยังไม่ได้ก็มีมันจะต้องเหนื่อยต้องออกแรงเรียกเหงื่อไม่ตกเงินไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องทำไปนะครับชาวมีนนะเพราะนั้นเราเข้าใจดวงเข้าใจดาวเข้าใจชีวิตรับรองทีนี้เราไปยาวเลยนะครับคือได้กินกันรัวๆเลยนั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวดาวอังคารก็กลับมาอีก หนึ่งเมษาครับถึงหกมิถุนาก็เมษาทั้งเดือน พฤษภาทั้งเดือนอย่างเงี้ย ก็อยู่ในภพปุตตะเหมือนเดิมแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นอะไรเป็นนิดอีกแต่รูปแบบจะต่างกันไปนะไม่เหมือนตอนต้นปีนะ ไม่เหมือนตอนนี้ที่ฟังอยู่ก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เดินหน้าแล้วไม่ได้เป็นพักองศาไม่วิปริตแล้วเนี่ยก็ลุยทำเลยนะปุตตะแปลว่าโปรเจกต์โครงการงานต่างๆจะมีงานเป็นจ็อบๆให้เราทำแต่มูลค่ามีสิทธิ์จะได้ไม่เยอะเช่นอ่ามูลค่าสัก หมื่นหนึ่งแต่พอทำสิบงานมันได้แสนน่ะหรือมูลค่ามาเป็นล้านแต่ถ้าจะเอาร้อยล้านก็ต้องทำสิบงานไงก็แปลว่าต้องเน้นความถี่ครับใส่ลงไปนะครับถี่มากขยันมากก็รวมกันก็จะได้มากเพราะดาวอยู่สองเดือนกว่าก็ทำไปสิครับ รีบทำรีบลุยเลยนะเพราะหลังจากนี้ถ้าดาวย้ายเนี่ยจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีของท่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมษา พฤษภาเนี่ย คือดวงของท่านเลยแล้วอย่าลืมว่าห้าพฤษภาคมครับดาวราหูย้ายออกจากมีนตัวเราอีกสิบสามพฤษภาอีกครับดาวพฤหัสย้ายได้ปทุมเกณฑ์อุดมเกณฑ์อีกโอ้โหดูสิดูดูดูอย่างนี้ได้เลยนะ ก็คือมาแต่เมษาแหละแต่มันไปเห็นเงินทองชัดเจนอ่ะช่วงสิบสามพฤษภาคมไปแล้วเห็นไหมก็อยู่ถึงหกพฤษภาก็ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะช่วงนั้นโกยได้ก็โกยนะครับเพราะดาวมาดีแล้วบวกกับการลงมือทำโอ้โหทีเนี้ยล่ะเต็มคาราเบลเงินเต็มเป่าเข้ารัวๆนะครับคุณก็จะได้ happy มีความสุขกันนะอ่าอันนี้ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ และพอจังหวะนี้ครับเห็นไหม พอเข้าวันที่ หกมิถุนาถึงยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมก็คือมิถุนาทั้งเดือนกรกฎาคมก็เรียกว่าทั้งเดือนก็ได้ ดาวอังคารการเงินอยู่ในเรือนอริแล้วว่าเงินเป็นอริแปลว่าก็จะได้ยากไง ก็จะมีรายจ่ายเกิดขึ้นก็ได้เป็นรายจ่ายตามรอบบินก็ได้เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้น ต้องทำยังไง ก็ต้องเซฟ ต้องไม่ประมาทไม่ให้ใครยืมเงินไม่ไปลงทุนอะไรซีซัว อ่าเพราะถ้าเผลอไปลงทุนไม่ดูดวงดาวโอ้โหเจ็บติดดอยติดหนี้จมโดนหลอกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โอ้โห โดนอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นโอ้โหมันเป็นอะไรที่ ไม่ดีต่อเราเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าเฮ้ยรีบลุยเลยนะตั้งแต่เมษาก็ได้เออนะก็จะดีกับเราหรือตั้งแต่ยี่สิบห้ามกราไปแล้วเนี่ยดาวมันหลุดแล้วอ่ะเอออยู่ในภพที่ดีได้อุดมเกณฑ์พอมาเป็นนิดก็เป็นนิดแบบเดินหน้าแต่ถ้าเข้าเรือนอริอย่างเงี้ยสองเดือนเลยนะมันก็จะไม่ดีกับเราหรือถ้าจะได้อ่ะโอ้โห บุกเบิกแก้ไขแก้ปัญหาจะดีกับกลุ่มคนบางกลุ่มเช่นเป็นหมอดูเป็นนักซ่อมบ้านซ่อมรถเป็นช่างซ่อมรถเป็นช่างซ่อมคอมเนี่ยอันนี้พวกนี้จะได้ไงเออเราเป็นหรือเปล่าล่ะถ้าเราไม่ใช่เราก็ต้องประหยัดมัธยัสถ์อะไรแบบนี้นะหรือเราต้องไปบุกเบิกแก้ไขไปทำให้เขาดีขึ้นเราถึงจะได้โอ้โหแล้วดาวอังคารอยู่บ้านดาวอาทิตย์อีก เป็นบ้านคู่ศัตรูกันอีกอะโอ้โหเรียกเลยว่าต้องอดทนแต่ถามว่ามันแย่ขนาดลากเลือดเลยไหมไม่ใช่ครับเพราะดาวพฤหัสมาแต่เดือนพฤษภาใช่ไหมได้อุดมเกณฑ์เนี่ยมันก็จะมีตัวช่วยไงนะครับตรงนี้นะเพราะนั้นก็ฝากไว้ว่า จงวางแผนตามที่ดวงดาวบอกนะครับแล้วท่านก็จะ ปลอดภัยและก็ร่ำรวยนั่นเองนะครับตรงนี้ส่วนใครที่อยากจะดูดวงแม่นๆลึกๆละเอียดละเอียดกับอาจารย์เกตเทวานะครับไปฟังต่อให้จบมีบอกว่าค่าครูเท่าไหร่ต้องทำอย่างไรหรืออยากได้พระเฉลิมชะตาส่วนบุคคลมีติดตัวไว้ดีอย่างไรฟังตามนี้ได้เลยครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ แน่นอนครับใครฟังแล้วชอบแล้วใช่ถูกใจแม่นตรงนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะโดยเฉพาะกระดิ่งครับกระดิ่งนี่คือจะ ต้องกดด้วยนะครับเพราะจะส่งคำทำนายไปให้ฟังก่อนรู้ก่อน ลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนครับถ้ามีปัญหาอาจารย์เกตเทวาบอกทางแก้จะได้รอดก่อนครับแล้วก็กดไลค์กันเยอะๆได้เลยแล้วก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับอาจารย์เกตเทวาอ่านทุกข้อความครับแสดงความเห็นมาได้เลยแล้วก็กดแชร์นะครับโดยเฉพาะข้างปุ่มกดแชร์ครับมีปุ่ม Super Thanks ครับขอบคุณมาในระบบก็ได้นะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็ยินดีนะครับหรือจะขอบคุณนอกระบบหรือขอบคุณตรงๆกับอาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับก็ โอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีตามนี้เลยนะครับเลขที่บัญชี เก้า แปด สอง สี่ แปด สอง สาม หนึ่ง ห้า แปด นะครับก็จะขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่โอนมานะครับตรงนี้และแน่นอนครับ ท่านใดนะครับที่สนใจอยากดูดวงชะตาส่วนตัวของเรานะครับ อาจารย์เกตเทวายินดีครับและที่ทายไปนะครับอาจารย์ทายจากวงกลมดาวนอกก็คือดาวจรนั่นเองนะครับถ้าจะให้แม่นยำลึกๆละเอียดละเอียดวางแผนชีวิตได้ครบสามร้อยหกสิบองศานี่ต้องดูดาวตอนเกิดด้วยนะครับก็คือต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับอ่าก็จะได้ภาพกรอบสีน้ำเงินนี้นะเป็นรูปดวงเราเองนะครับอาจารย์ก็จะดูดาวเกิดสิบดาวจรสิบอีกสิบสองเรือนภพนะครับและช่องขวามือก็เป็นทักษามีเดชสีมูลละอีกแปดช่องครับแล้วก็ฤกษ์เกิดครับทริโทมัทโนภูมิปาโลราชาฤกษ์อีกเก้าฤกษ์ครับรวมแล้วมีความเป็นไปได้นะครับในชีวิตคนคนหนึ่งมากกว่า แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย แบบครับหรือจะเรียกว่าหลักแสนแล้วก็ได้ครับแต่ค่าครูอาจารย์เกตเทวาถูกมากครับอยู่ที่หลักร้อยครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจอย่าช้าครับ add ไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับแล้วก็ทำการจองมาได้เลยครับอาจารย์เกตเทวาดูดวง full time ครับเพราะฉะนั้นรับประกันได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวโดนหลอกโดนโกงนะครับ จองมาได้ดูอย่างแน่นอนจัดให้นะครับวางแผนชีวิตแบบละเอียดละเอียดกันได้เลยนะครับ และตรงนี้ครับมีรีวิวสั้นๆครับให้ทุกท่านได้แม่นใจเข้าไปอีกนะครับ เคสนี้ครับขอบคุณมากเลยนะครับดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาแล้วประทับใจมากอาจารย์ทักมาก่อนเลยตามที่ชีวิตอยู่เป็นปัจจุบันเห็นไหมจะทักมาก่อนเลยนะครับแบบแม่นมากแม่นเวอร์ครับแถมยังให้คำแนะนำละเอียดละเอียดอีกเยอะเลยถ้าเป็นหมอดูคนอื่นจะรีบๆครับแต่บอกแล้วครับผมไม่รีบผมละเอียดละเอียดครับเจาะลึกกันไปเลยประทับใจสุดๆเลยค่ะเห็นไหมขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะนะนี่คือท่านแรกนะครับ อ่าท่านที่สองครับ เนื่องจากอาจารย์เกตเทวาดูอ่ะ จะมีสีมงคลกับตัวเลขมงคลเลขพารวยครับ
ท่านนี้ก็เลยบอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์เปลี่ยนตัวเลขตามที่อาจารย์บอกครับวันนี้แฟนโอนเงินก้อนใหญ่มาให้เลยค่ะเห็นไหมครับถ้าเราได้ใช้ตัวเลขดีๆที่ตรงกับดวงเราชีวิตเราครับรับประกันเลยครับสิ่งดีๆเงินทองจะเจริญรุ่งเรืองไหลมาเทมาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดอุปสรรคติดขัดอะไรก็จะผ่านได้รวดเร็วมากขึ้นเจอก็ไม่เยอะนะครับแต่เรื่องดีๆจะมาหาเราได้ไวมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจองมาได้เลยนะครับ
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไรไปนะครับไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับจะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวาได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับรู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับเวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับเขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับและอธิษฐานขอพรครับผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับสุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับจะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับและมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับสนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับทักก็สั่งภาพดวงครับแล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับบอกชื่อนามสกุลจริงวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับแล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับอ่าใครทำครบก่อนนะครับอาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ
อ่าและตอนนี้ครับจับตาการตลาดสายมูครับเรียกว่ามาแรงมากนะครับ เรียกว่าสายมูอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะครับอาจารย์เกตเทวาก็เลยรับดูดวงนอกสถานที่หรือออกอีเวนต์สายมูไปพูดไปบรรยายเรื่องดวงเพื่อเรียกลูกค้าให้กับท่านได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านก็จะมามากขึ้นมามากขึ้นก็ท่านก็มียอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าเราจะสำเร็จร่ำรวยไปด้วยกันนะครับอย่างภาพตัวอย่างก็ออกอีเวนต์ Isuzu Mu X มานะครับก็ได้ไปบรรยายและดูดวงให้กับคนที่จองรถโอ้โหเพราะนั้นจองกันเพียบเลยครับขายรถดีมากนะครับเพราะนั้นถ้าท่านอยากได้แบบนี้อย่าช้าครับ แอดไลน์ at sign เกตเทวาหกห้าพิมพ์ว่า ออกอีเวนต์สายมูมาได้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วครับอย่าลืมครับรับชมวิดีโอถัดไปที่เหมาะสมกับคุณที่คัดสรรมาให้อย่างดีแล้วนะครับไปชมกันต่อได้เลยนะและท่านใดอยากรู้ลัคนานะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์เกตเทวาจะมาตอบให้แล้วก็ไปฟังลัคนาของท่านก็จะได้แม่นยำมากนะครับและอย่าลืมครับกด ติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้และรอดก่อนครับแล้วพบกันครับอาจารย์เกตเทวา